คุณผู้ชมครับ เหรียญที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ณขณะนี้ อ่ะเริ่มต้นจากเหรียญทางซ้ายมือก่อน เหรียญทางซ้ายมือเป็นเหรียญ10 บาทร9เหรียญ10 บาทร9เหรียญนี้ผมอุจิวะ Obito ชาวญี่ปุ่น ผมรับซื้อเหรียญละ 48,200 บาท เหรียญทางขวามือนะเหรียญทางขวามือเป็นเหรียญ5 บาทสีขาวร9รุ่นเก่า เหรียญ5 บาทสีขาวร9รุ่นเก่ารับซื้อเหรียญละ 63,700 บาท อ่ะมาดูรายละเอียดกันทีละเหรียญเลยเนาะ คุณผู้ชมครับเริ่มต้นจากเหรียญนี้ก่อน เหรียญนี้เป็นเหรียญ5 บาทสีขาวร9รุ่นเก่า เหรียญ5 บาทสีขาวร9รุ่นเก่านะเหรียญ5 บาทสีขาวร9รุ่นเก่าเหรียญนี้ผมอุจิวะ Obito ชาวญี่ปุ่น ผมรับซื้อเหรียญละ 63,700 บาทครับ อ่ะมาดูรายละเอียดกันเลยนะครับ รายละเอียดนะตรงกลางของตัวเหรียญนะเป็นร9หันไปทางซ้ายมือนะ ภาษาไทยเขียนคำว่าภูมิพลอดุลยเดชนะ ตรงนี้เขียนคำว่ารัชกาลที่9อ่ะนี่คือด้านแรก ด้านที่2ล่ะ มีเลข5เป็นตัวไทยตัวหนังสือคำว่าบาทเลข5อาราบิก ตรงกลางเป็นรูปพระราชวังครับข้างบนเขียนคำว่าประเทศไทยนะ พอพานจุดสอสลาจุด2549สังเกตง่ายๆครับคุณผู้ชมฮะนี่เป็นเหรียญ5 บาทสีขาวร9ปีพ.ศ. 2549รับซื้อเหรียญละ 63,700 บาท ใครมีเหรียญนี้มีทั้งหมดกี่เหรียญบอกให้ผมทราบใต้คลิปบอกตอนนี้เลยครับ อ่ะต่อด้วยเหรียญนี้นะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญ10 บาทร9รุ่นเก่า ย้ำราคานะเหรียญนี้รับซื้อเหรียญละ 48,200 บาท คนที่อยู่ในเนื้อสีเหลืองเป็นร9หันไปทางซ้ายมือนะ ภาษาไทยเขียนคำว่าภูมิพลอดุลยเดช ตรงนี้เขียนคำว่ารัชกาลที่9อ่ะนี่คือด้านแรก ด้านที่2ล่ะด้านที่2ล่ะ ในเนื้อสีเหลืองเป็นรูปพระราชวังครับมีเลข10เป็นตัวไทยตัวหนังสือคำว่าบาทเลข10อาราบิก ตรงนี้เขียนคำว่าประเทศไทยจุดสีขาว1 2 3 4นะ พอพานจุดสอสระจุด 2548 สังเกตง่ายๆนะฮะเป็นเหรียญ10 บาทร9ปีพ.ศ. 2548 รับซื้อเหรียญละ 48,200 บาทครับ ใครมีเหรียญ10 บาทร9ปีพ.ศ. 2548 มีทั้งหมดกี่เหรียญบอกให้ผมทราบใต้คลิปบอกตอนนี้เลยครับ อ่ะคุณผู้ชมฮะแบงค์ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ณขณะนี้ แบงค์ใบนี้เป็นแบงค์20ร9รุ่นเก่านะ ผมรับซื้อ2ใบนะคือใบข้างล่าง และใบข้างบนนะ ใบข้างล่างรับซื้อใบละ 310,000 บาท ใบข้างบนรับซื้อใบละ 65,000 บาทอ่ะคนละราคานะ ใบข้างล่างรับซื้อใบละ 310,000 บาท ใบข้างบนรับซื้อใบละ 65,000 บาทอ่ะมาดูใบข้างล่างกันก่อนเนาะ ย้ำราคานะสำหรับใบนี้รับซื้อใบละ 310,000 บาทอ่ะมาดูรายละเอียดไปพร้อมๆกันเลยครับ รายละเอียดจุดแรกคุณผู้ชมดูพญาครุฑก่อน พญาครุฑเป็นสีเขียวอ่อนปีกซ้ายปีกขวากับหางเป็นสีเขียวเข้ม ภาษาไทยเขียนคำว่าพ่อขุนรามคำแหงมหาราชพอพานจุดสอสลาจุด 1822 ถึง 1841 แท่งหินตรงนี้เนี่ยเป็นแท่งหินที่พ่อขุนรามคำแหงมหาราชใช้แกะตัวอักษรไทยครับ ตัวเลข20 บาทเลข2กับเลข0เป็นสีเขียวแก่เงาเลข2เป็นสีเขียวอ่อนเงาเลข0เป็นสีส้ม ตรงนี้ก็เป็นพ่อขุนรามคำแห่งมหาราชกำลังแกะตัวอักษรกับผู้ติดตามอีก2คนครับ ตรงนี้เป็นรูปพ่อขุนรามคำแห่งมหาราชนะมือขวาถือเล่มหนังสือประดิษฐ์ตัวอักษรให้คนไทยใช้ครับ มีผืนผ้าตรงนี้นะ แถบสีเขียว1 2 3 4 5มีรูปพานนะและก็มีครกกลมๆอยู่ในพานด้วยนะครับ ตรงนี้เป็นรูประฆังมีรูปดอกไม้ตัวเลข20 บาทนะ ลายไทยสีเขียวอ่อนลายไทยสีเขียวแก่ผมไม่ดูคุณผู้ชมฮะ นี่คือด้านแรกของใบนี้ครับ ย้ำราคานะใบนี้รับซื้อใบละ 310,000 บาทครับอ่ะด้านที่2ล่ะ ตัวเลข20 บาทนะส่วนข้างบนเป็นสีส้มข้างล่างเป็นสีเขียวแก่ ตัวหนังสือ20 บาทนะขีดคู่ละ1 2 3 4 5 6 7ครับ รูปดอกไม้แค่ดอกจัน1รูป2รูปครับรูปในหลวงร9อ่ะแล้วตรงนี้ล่ะอ่ะคุณผู้ชมมาดูกันครับ เลข9กับตัว e ตรงนี้จะต้องมีเลข9กับตัว e จะต้องมีครบทั้งหมด2ตัวนะ ใบนี้รับซื้อใบละ 310,000 บาทจะต้องมีเลข9กับตัว e จะต้องมีครบทั้งหมด2ตัวอยู่จุดนี้นะ พญาครุฑเป็นสีเขียวตัวหนังสือรัฐบาลไทยตัวเลข20 บาทเป็นตัวไทยรูปดอกไม้1จุด2จุด3จุด4จุดครับอ่ะตรงนี้แหละคุณผู้ชมฮะตรงนี้ก็สำคัญครับ เลข9กับขอไข่ครับ ใบนี้รับซื้อใบละ 310,000 บาทจะต้องมีเลข9กับขอไข่อยู่ตรงนี้นะอ่ะคุณผู้ชมฮะมาสรุปราคากันนะ ใบนี้รับซื้อใบละ 310,000 บาทนะ จะต้องมีคุณผู้ชมฮะ จะต้องมีเลข9ขอไข่อยู่ตรงนี้นะ และก็เลข9ตัว E อยู่ตรงนี้คุณผู้ชมฮะ ใครจะขายใบละ 310,000 บาทให้กับผมใครจะขายราคานี้ให้แสดงความคิดเห็นใต้คลิปว่าเลข9ขอไข่ทับเลข9ตัว E มีทั้งหมดกี่ใบครับ อ่ะใบนี้อธิบายหมดแล้วนะ ใบนี้รับซื้อใบละ 310,000 บาทอธิบายหมดแล้วอ่ะไปดูใบข้างบนนะคุณผู้ชมฮะ ใบนี้รับซื้อใบละ 65,000 บาท คุณผู้ชมฮะผมอ่านทุกความคิดเห็นที่คุณผู้ชมนั้นแสดงความคิดเห็นกันเข้ามานะครับ คุณผู้ชมบางท่านและก็หลายๆท่านเนี่ย แสดงความคิดเห็นคำว่าสายตาไม่ดีนะเนื่องจากว่าคุณผู้ชมบางท่านอายุมากแล้วไม่ว่าจะเป็นคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายคุณลุงคุณป้าและคุณผู้ชมบางท่านก็สายตาไม่ดีไม่สามารถดูรายละเอียดเล็กๆน้อยๆได้อ่ะอันนี้นะคุณผู้ชมฮะใบนี้รับซื้อใบละ 65,000 บาทนะใบนี้รับซื้อใบละ 65,000 บาทคุณผู้ชมไม่จำเป็นต้องดูรายละเอียดเล็กๆน้อยๆครับสังเกตง่ายๆนะฮะ ด้านแรกเป็นรอ9ด้านแรกเป็นรอ9พลิกไปดูด้านที่2เป็นพ่อขุนรามคำแห่งมาลาดดูแค่นี้คุณผู้ชมฮะดูแค่นี้ครับรับซื้อใบละ 65,000 บาทอ่ะ ย้ำนะคุณผู้ชมท่านไหนนะ ที่อยากขายไวๆหรือคุณผู้ชมท่านไหนสายตาไม่ดีหรือคุณผู้ชมท่านไหนที่เป็นคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายคุณลุงคุณป้าที่สายตาไม่ดีแล้วนะไม่สามารถดูรายละเอียดเล็กๆน้อยๆได้แนะนำให้ดูใบนี้ฮะใบนี้ผมรับซื้อใบละ 65,000 บาทถึงผมจะรับซื้อราคาต่ำกว่าใบอื่นนะแต่ว่าผมรับซื้อจำนวนมากที่สุดเท่าที่จะมากได้เลยนะคุณผู้ชมจะมี10ใบ20ใบ30ใบผมรับซื้อทั้งหมดรับซื้อใบละ 65,000 บาทนะรับซื้อใบละ 65,000 บาทเอาอย่างเงี้ยดีกว่าใครพร้อมขายใบละ 65,000 บาทให้ผมบ้างใครพร้อมขายบ้างพิมพ์คำว่าพร้อมขายครับพร้อมขายขายผมทราบใต้คลิปหน่อยพิมพ์คำว่าพร้อมขายครับพร้อมขายค่ะให้ผมทราบใต้คลิปหน่อยครับ